สวัสดีค่ะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องทาง YouTube ค่ะ ฟอร์ดป้ายแดง by lek ค่ะ วันนี้นะคะเล็กจะพาทุกท่านนะคะ มาชมรถนะคะ Wildtrak ค่ะ Wildtrak คันนี้นะคะ สีเหลืองค่ะ สีเดียวกับเสื้อเล็กเลยนะคะWildtrak สีเหลืองคันนี้นะคะ มากับเครื่องยนต์นะคะ Bi-Turbo ค่ะ 2.0 ลิตรค่ะ แรงม้า 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ 10 สปีดค่ะ คันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ออปชั่นคันนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเล็กพาไปชมค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เล็กขอกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทาง YouTube ของเล็กนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยค่ะ เริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะคะ Wildtrak นะคะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีขอบเนี่ยจะเป็นสีกาไฟนะคะ เป็นเทากาไฟค่ะ รุ่นนี้เนี่ยจะมีกล้อง 360 องศานะคะ จะมีกล้องบริเวณโลโก้ที่บริเวณกระจังหน้ากระจกมองข้าง แล้วก็ฝาท้ายกระบะค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ นอกจากมีกล้อง 360 องศาแล้วนะคะ ยังมีเซ็นเซอร์นะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยค่ะ บริเวณกันชนด้านหน้าของ Wildtrak นะคะ เขาจะเป็นสีเทากาไฟนะคะคาดยาวไปจนถึงด้านล่างค่ะ ส่วนชายกันชนด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ เพราะมีห่วงลากจูงนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีไฟตัดหมอกมาให้กับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกของ Wildtrak จะเป็นไฟตัดหมอก LED จะเป็นไฟตัดหมอก LED ค่ะ มากับไฟหน้านะคะ รูปทรงตัว C-cam นะคะ มี Daylight นะคะ มีไฟวิ่งกลางวันค่ะ พร้อมมีระบบป้องกันการแยงตานะคะ เพิ่มเติมก็คือเล็กได้ทำการติดตั้งนะคะ ครอบไฟหน้าให้ด้วยค่ะ คิ้วล้อจะเป็นคิ้วล้อสีดำด้านขนาด 3 นิ้วค่ะ มาแล้วแม็ก 20 นิ้วค่ะ คันนี้นะคะ แบบดุๆไปเลยนะคะ ก็จะได้เป็นแม็ก 20 นิ้วนะคะ คันนี้นะคะ หน้ายางของเขานะคะ หน้ายางจะอยู่ที่ 275 นะคะ ทับ 55 นะคะ R20 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะยกสูงเพิ่ม 2 นิ้วด้วยนะคะ แล้วก็จะเพิ่มปีกนกนะคะ ที่เป็นยงนะคะคันตัวนี้เนี่ยจะเป็นยงสีดำค่ะ ยงเนี่ยละสามารถที่จะเลือกสีได้นะคะ ลายแม็กของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำออกเป็นสีดำนะคะ เพิ่มความดุดันค่ะ บันไดข้างนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมค่ะ ยกสูงนะคะรับตัวนี้ยกสูงนะคะ ลุยน้ำสูงได้ถึง 80 เซนเลย แก้มข้างสีกาไฟนะคะ อักษรคำว่า Bi-Turbo สีดำเงาค่ะ กระจกมองข้างสีกาไฟนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างค่ะ กล้องนะคะ บริเวณใต้กระจกมองข้าง แล้วก็มีไฟส่องสว่างใต้กระจกมองข้างด้วยค่ะราวหลังคาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ รุ่นนี้ราวหลังคาสามารถติดตั้งแหลกหลังคาได้เลยนะคะ รับน้ำหนักได้เลย ใช้งานได้จริงค่ะ กันสาดประตู 4 ชิ้นนะคะ เล็กติดตั้งเพิ่มเติมให้ค่ะ ฟิล์มให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ เกรดพรีเมียมลูกค้าระบุเปอร์เซ็นต์เองได้เลยนะ ประตูคู่หน้านะคะ จะเป็นระบบ keyless ค่ะ พร้อมด้วยติดตั้งนะคะ เพิ่มเติมก็คือเบ้ากันรอยค่ะ อย่างเล็กจะเป็นผู้หญิงบางทีเปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเล็บเนี่ยจะข่วน บริเวณตัวนี้ บ่อยมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าติดตั้งเบ้ากันรอยไปเนี่ยก็ป้องกันการขีดข่วนได้ดีเลย roll bar สปอร์ต roll bar สปอร์ตนะคะ สีกาไฟค่ะ ตัดขอบด้วยสีบรอนซ์เงินค่ะ มีบันไดปีนขึ้นลงนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ ขึ้นลงท้ายกระบะเนี่ยง่ายดายมากๆ ขออภัยนะคะ พื้นที่แคบไปนิดหนึ่ง มาที่ด้าน มือจับกระบะท้ายนะคะเป็นสีดำด้านพร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ที่บริเวณมือจับกระบะท้าย แล้วก็มี ตัวไขล็อกกุญแจนะคะ ที่บริเวณนี้ค่ะ โลโก้ฟอร์ดนะคะ มีกล้องถอยบริเวณนี้เลยค่ะ กันชนท้ายนะคะจะเป็นสีกาไฟพร้อมด้วยมีเซ็นเซอร์ถอยด้วยค่ะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย LED เลยนะคะ รูปทรงสวยงามค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือเล็กได้ทำการนะคะ ติดตั้งค่ะ ครอบไฟท้ายให้ค่ะทำให้ไฟท้ายเรามีลายเส้นที่โดดเด่นเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนด้านท้ายของกระบะนะคะ เขาก็จะมีอักษรคำว่า Wildtrak ค่ะ เป็นอักษรอะคริลิกสีดำด้านนะคะคำว่า Wildtrak ติดบริเวณ ฝาท้ายกระบะค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับเจ้าตัว Wildtrak สีเหลืองนะคะ ยกสูง 2 นิ้วคันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจฟอร์ดโทรหาเลข 089-898-0981 หรือจะทักมาที่ช่องทาง YouTube หรือจะทักมาที่ Line ก็ได้ เดี๋ยวเล็กทิ้งบาร์โค้ดไว้ให้ค่ะ สนใจกระบะแคปกระบะ4ประตูเอเวอเรสต์7ที่นั่งนะคะ หรือว่าจะเป็นฟอร์ดรุ่นไหนนะคะ ทักมาคุยกันก่อนได้เลยค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปเลยค่ะ เล็กมีไฟแนนซ์นะคะ ดูแลลูกค้าทั่วประเทศ และกรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่เรานะคะโชว์รูมฟอร์ดพระประแดง เล็กยินดีนำรถไปส่งมอบให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ วันนี้จบคลิปเจ้าตัวสีเหลืองไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ